คนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมารีวิวสคริปต์ของมือถือนะครับ ค่าสคริปต์นี้ชื่อว่า HOHO HUB นะครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ แต่ผมก็จะเอามา ใช้ให้ทุกคนดูนะครับ เอามาแจกนะครับ แต่ก็ไม่ได้จะมาสอนโหลดคลิปนี้นะครับ แต่แค่จะมาแบบ ยังไงอะมาเสกผลมันสคริปต์นี้มันสามารถเสกผลได้นะครับ เสกได้ทุกผลเลยอะ มาขั้นแรกก็เปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ มาตรงนี้แล้วก็เอาสคริปต์ใส่นะครับ สคริปต์นี้ผมจะเอาไว้ตรงคอมเมนต์นะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปในGoogle แล้วก็ไปคัดลอกเอานะครับ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วกดตรงนี้นะครับ นี่ โอเครอก่อน อะไรวะเนี่ยไม่ฝน ไม่ฝนนะครับเนี่ย <coughs> รอแป๊บนึง มาแล้ว ใครแอดมา วันนี้ก็เอารหัสไก่มาทดลองนะครับ เพราะว่าไม่อยากเล่นรหัสหลักมันเสียนะ ก็แบบ ก็ไม่ค่อยผมไม่ค่อยใจไง ไม่อยากให้ใช้กันนะ เพราะว่ามันโกงนะ แต่คืออยากทำอ่ะ ไม่มีคลิปลงแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปคุยท้ายคลิปแล้วกันนะ ก็มารีวิวก่อน ถ้ามันกดเอาอย่างนี้ ถ้าเราอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาหน้านี้นะครับ แล้วเรากดตัวสีแดงๆนี้นะครับ นี่กดไปเลย แล้วสคริปต์ก็น่าจะรันเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อน โอ้ดึงยากมาก นี่ไงได้แล้ว โอ้ยมันเป็นใต้กางเกงเบคอน โอเค นี่ได้แล้ว แล้วทีนี้ก็ โอ้ยลิขสิทธิ์เดี๋ยวดึงมาก่อน ให้ทุกคนเนี่ยมาปัดตรงนี้นะครับทำตามผมเลยนะ นี่ปัดแบบดึงมา ปัดไปทางซ้ายแล้วก็มาตรงคำว่า mod แล้วก็มาตรงอันนี้นะครับ นี่ กดทำตามผมเลยนะ นี่กดตรงนี้รัวแล้วกดตรงนี้นะครับ นี่ สองอันเนี้ย โอเค แล้วทีนี้ก็ ผมเอาหน้านี้ลงก่อน โอเค นี่สคริปต์ก็รันอยู่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมาเปิด แชทของ Roblox นะครับนะ เปิดลงมาเลยนะครับ นี่เปิด โอเคมีคนไทยพูดกันอยู่ด้วย เซิร์ฟนี้น่าจะมีคนไทยนะ แล้วก็มาตรงอันนี้นะครับ นี่เอาขีดตัวนี้ใส่นะครับ ขีดตัวนี้แล้วก็ เขียนคำว่า rain นะครับ ใช่ป่ะผมอ่านถูกไหมนะคะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เขียน R A แล้วก็ N เฮ้ย R A I N นะครับ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งอัน ผมจะเสกสักประมาณ100แล้วกัน ไม่ดิ50พอ มันกระตุกอะ ที่จริงมันเสกได้ขั้นต่ำไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ แต่ผมเห็นจากช่องอื่นเขาเสกประมาณ1,000เลย แต่เอา50ก่อนแล้วกัน โอเค ได้ไหม เดี๋ยว ผมว่ามันต้องมีอะไรขัดข้องแบบผิดพลาดไปแน่ เดี๋ยวก่อน ขึ้นมาแบบ ดึงออกมายากมาก โอเค แล้วก็มาเปิดนี่